สวัสดีจ้า ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเด้อจ้ามื้อที่สอง น้ำซุปมันอันนั่น ทำเมื่อวานนี้เนาะ น้ำซุปค้างคืนเนี่ยอร่อย โอ้ยกินจนต้องถอดแว่น ขออนุญาตใส่แว่นเด้อจ้า โอ้เผ็ด โอ้ย วันที่สองก็ยังแซ่บ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆ อ่ะ เสร็จแล้วจะเข้าไปในเมืองติดใจค่ะนี่กินเกือบหมดแล้วนี่ ขนมคริสต์มาสจ้ะเหลืออยู่เปียงหนึ่งเดี๋ยว จะให้ดู อยากกิน จะเข้าไปซื้อใหม่จ้ะ นี่นั่นแอน น่ากินไหมล่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก่อน กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนี่ ถึงจะไป มาเด้อจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อจ้า แซ่บๆม่วนซื่นหัวเซียวเด้อ มักแบบใดกับปรุงแบบนั่นละจ้า โอ้ยกินล่อหนาก็เด้อบัดนี้ มันคือแซ่บแท้ เส้นน้ำหมากเนี่ย <laughs> เปลี่ยน <laughs> ว้ายแดดดีจ้ะแดดดีวันนี้ มีแดดนี่แหละ ต้องรีบออกนอกบ้าน ไปเดินเล่นก่อน เอาอากาศบริสุทธิ์ก่อน แต่ก่อนจะออกบ้านก็ต้องเติมพลังก่อน ป้ากินลูกชิ้นก่อนเด้อบัดนี้ มาเด้อจ้ะ อร่อยค่ะ อร่อย กินก๋วยเตี๋ยว2 วันติดกันแล้ว ยิ่งน้ำซุปค้างคืนนี่ ซุปเปอร์ สุดยอด อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ ลองทำดูนะคะ ก็ มากินล่อนาได้นี่ ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ลูกชิ้น เส้นกับบักพริก โอ้ยจบละ สมน้ำหน้า ละเว้นกรรม กินร้อนหน้าไม่เรียกท่านผู้ชม เรียกแล้วเด้อจ้า มาเด้อจ้ากินนำกันเด้อ ค่ะคลิปสนุกสนุก เล็กๆน้อยๆนะจ้า จังไดก็ ขอบคุณเด้อจ้าที่ รับดูรับชมเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่เด้อจ้าในคลิปหน้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ